สวัสดีครับ นี่คือทีวี 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวีรคุณนะครับ วันนี้เรามาจับสัญญาณและติดตามความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับไทยในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ เห็นชื่อพายุฤดูร้อนแล้วก็ชวนให้คุณผู้ชมหลายท่านนะครับตื่นกลัวเพราะว่าผลงานของพายุฤดูร้อนที่ผ่านๆมาทำให้เกิดความเสียหายบ้านพังต้นไม้หักโค่นและถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับสำหรับฝนและลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นในบางพื้นที่ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ย้ำว่ายังไม่ถึงขั้นพายุฤดูร้อนของจริงนะครับพายุฤดูร้อนตัวจริงกำลังจะมาแล้วครับกรมอุตุนิยมวิทยารายงานความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนได้เข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับแถมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนก็อ่อนกำลังลงในระยะนี้จึงทำให้เรานั้นมีอากาศร้อนสะสมมากขึ้นและก็ฟ้าหลัวแล้ววันศุกร์นะครับมวลอากาศเย็นจากจีนอีกระลอกหนึ่งจะลงมาเข้าไทยทางอีสานครับจำไว้ง่ายๆเลยครับว่าเวลาเราร้อนมากๆหลายวันแล้วมีมวลอากาศเย็นเข้ามาเจอกันตรงไหนจะเกิดลักษณะอากาศปั่นป่วนเป็นฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงตรงนั้นดังต่อไปนี้ครับก็คือว่าอากาศเย็นนั้นเป็นอากาศที่หนักนะครับจะไหลลงสู่ข้างล่างส่วนอากาศร้อนนั้นเป็นอากาศเบาจะเกิดการยกตัวขึ้นอย่างฉับพลันขึ้นไปก่อตัวเป็นเมฆฝนความเร็วของการยกตัวนั้นมีถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงการยกตัวอย่างรวดเร็วนะครับทำให้อากาศเย็นก็ไหลเข้ามาแทนที่อย่างรวดเร็วเช่นกันจึงกลายเป็นลมกระโชกรุนแรงที่น่ากลัวครับพลานุภาพจึงสามารถทำลายต้นไม้และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงจนเป็นอันตรายได้ครับจำง่ายๆนะครับจุดเด่นของพายุฤดูร้อนอีกอย่างก็คือจะมีฝนฟ้าคะนองในลักษณะของฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่าบางครั้งก็จะมีลูกเห็บตกลงมาด้วยสำหรับพายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้นในพื้นที่แคบๆ 10-20 ตารางกิโลเมตรฝนจะตกไม่นานและไม่มากเน้นๆอยู่ช่วงบ่ายถึงค่ำโดยพายุฤดูร้อนรอบแรกนี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์นี้ที่ภาคอีสานก่อนแล้วจะไล่เข้ามาทางตะวันออกเข้ามาทางในประเทศนะครับเตรียมรับมือกันด้วยครับ ส่วนลักษณะอากาศของวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรดูกันต่อเลยนะครับ พรุ่งนี้ทั่วไทยจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวตอนกลางวันนะครับร้อนสุดพรุ่งนี้ 38 องศาอยู่ในภาคเหนือและภาคกลางส่วนอีสานและภาคตะวันออก 37 องศาแถมยังมีของแถมก็คือฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ 10% ของพื้นที่ด้วยครับสำหรับกรุงเทพพรุ่งนี้ครับยังร้อนสุดเบาๆนะครับ 35 องศา ภาคใต้ช่วงนี้ร้อนสุดอยู่ที่ฝั่งอันดามันนะครับ 36 องศาแต่โดยรวมอากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสคลื่นสูง 1 เมตรทั้งสองฝั่งครับ ปิดท้ายนะครับขอเชิญคุณผู้ชมส่งผลงานทางสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมแสดงกับครอบครัวข่าว 3 ในงานมหกรรมทีวีรักโลก 360 องศา 2014 Save the World Expo 23-25 พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์สิริกิติ์ครับดูรายละเอียดที่ tv360ch3.com นะครับมาร่วมพลังกันขับเคลื่อนสิ่งแวดล้อมเป็นวาระแห่งชาติกันครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือทีวี 360 องศาสวัสดีครับ